พามาดูบ้านเดี่ยวแบบใหม่ที่มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษ 5 ห้องนอนกับที่นี่เลยฟอเร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย 5 by Prinsiri หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ ออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกมาพร้อมพื้นที่ทำสวนหน้าบ้านและข้างบ้านขนาดใหญ่ค่ะ มาดูในส่วนของข้างในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ บ้านดูโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัด ในส่วนของครัวจะอยู่บริเวณนี้ใกล้กับมุม dining แยกเป็นสัดส่วนได้อย่างลงตัวค่ะ มาถึงฟังก์ชันสุดพิเศษของบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือส่วนของ Double Bedroom on Ground นะคะทำให้ชั้นล่างเนี่ยมีห้องนอนถึง 2 ห้องเลยค่ะ ขึ้นมานะคะในส่วนของชั้น 2 จะเจอโถงบันไดโปร่งโล่งและมีช่องแสงขนาดใหญ่ ขึ้นมาก็จะเจอมุม living นะคะ และในส่วนนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom มี Walk-in Closet พร้อมห้องน้ำในตัว และบริเวณชั้น 2 นี้นะคะก็ยังมีห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ที่สามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ได้ในอนาคตด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่นี่นะคะ เขาจะแยกส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งมาให้ พร้อมสุขภัณฑ์จาก American Standard ค่ะ เดินทางสะดวกเข้าออกได้ทั้งถนนพุทธมณฑลสาย 4 และสาย 5 เชื่อมต่อถนนบรมราชชนนีและเพชรเกษม ใกล้ม.มหิดลศาลายาเพียง 10 นาที ใกล้เซ็นทรัลศาลายา ส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า 2 ไร่ พร้อมบ้านต้นไม้และ trampoline park สนใจนัดหมายเข้าชมโครงการคลิกลงทะเบียนได้เลยค่ะ